คนส่วนใหญ่ไปคิดเอาเองว่าตายแล้วเดี๋ยวคงได้เป็นมนุษย์อีกนะ ความตายมีแน่นอน แต่หลังจากตายแล้วเนี่ย นะความเป็นเรายังอยู่ในจิต จิตไปสร้างภพใหม่ต่อไป นะ แล้วภพใหม่ต่อไปจะเป็นอะไร นะ พระองค์บอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ย ได้กลับมาเป็นมนุษย์เลยอีกเนี่ย เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี นั่นแสดงว่าถ้าเราไม่ถึงโสดาบันเนี่ยโยม ไอ้ที่เราคิดว่าหลังจากตายแล้วเราจะได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยอันนี้คิดเอง ถ้าผู้เจ้าตรัสรู้จริงผู้เจ้ามีความรู้จริง ไม่มาหลอกเราไม่มาโกหกเรา เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ว่าหลังจากตายแล้ว นะถ้าเราไม่ถึงโสดาบัน เราจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ นะเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาเกิด น้อยมากๆดินปลายเล็บกับดินทั่วทั้งโลกแทบจะเทียบเปอร์เซ็นต์กันไม่ได้ พุทธเจ้าบอกเหลือแค่นี้ นะ ทีนี้ จะได้เป็นมนุษย์อีกเมื่อไหร่ พุทธเจ้าบอกนู่นนะ นานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะอีกสักครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็นู่น นะเมื่อมนุษย์เนี่ยอายุยืนอายุลดลงไปเหลือสิบปีแล้ว ตีกลับยืนไปใหม่ถึงอายุ แปดหมื่น ปี ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบเอ็ดกัป นานหลายล้านปี เราถึงจะได้ความเป็นมนุษย์อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะความเป็นมนุษย์นั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้มาได้ยาก ทุกคนในที่นี้ถูกเรียกว่าสัตว์ทั้งหมดเทวดาก็เป็นสัตว์นะสัตว์คือผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นะ ดังนั้น สัตว์จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งเนี่ยนานมาก คราวนี้ได้ละ ถ้าไม่ถึงโสดาบันตายไปปุ๊บจะได้อีกทีเนี่ย นานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง หรือที่พระองค์เปรียบเทียบ น้ำท่วมโลกทั้งใบ นะ แล้วเต่าตาบอด ร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีมาเจอแอกไม้ไผ่ซึ่งถูกโยนเข้าไปในน้ำที่ท่วมโลกทั้งผืนเนี่ย มันยากมากนะ จะไปเกิดเป็นเทวดาง่ายไหมพระองค์บอกไม่ง่าย ดังนั้นส่วนใหญ่ ของการที่มนุษย์ตายแล้วก็จะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะ ดังนั้นเราพยากรณ์อนาคตข้างหน้าได้เลยถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุ ปัจจัยของการได้ความเป็นอริยบุคคล นะดังนั้นนี่คือ สิ่งที่จะชี้ให้เราเห็นว่าอริยบุคคลเนี่ยสำคัญนะ วันนี้แจกคู่มือโสดาบันไปแล้วต้องรีบเปิดอ่านอย่างเร่งด่วน นะอ่า เพื่อที่จะให้เราเนี่ย ก้าวถึงความเป็น โสดาบันให้ได้ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิให้ได้ นะ และจะได้ประกันได้ว่าเราจะไม่ไปสู่อบายแน่นอน นะ เทวดาที่ตายแล้ว ได้กลับไปเป็นเทวดาอีกก็เหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกัน ดังนั้นสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปแออัดอยู่ในอบายทุกขติวินิบาตนรกเสียส่วนมาก นะ ทีนี้ถ้ายังไม่ถึงโสดาบันเนี่ย นะจะทำอะไรเพื่อให้ประกันได้ว่า เราจะไม่ไม่ไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรก ก็คือการฟังคำตถาคตเนืองๆฟังคำพุทธเจ้าบ่อยๆนะ ซีดีที่แจกไป นะช่วยเอาไปฟังบ่อยๆ ที่เป็นคำของตถาคต ฟังบ่อยเหมือนเราฟังเพลงบ่อยๆเราจะร้องตามได้เราจะจำได้ นะ คำตถาคตฟังบ่อยๆเราจะจำได้เราจะพูดตามได้ เราจะค่อยๆเข้าใจเรียกว่าเป็นการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือความเห็น ด้วยเหตุปัจจัยนี้ เป็นอีกเหตุปัจจัยหนึ่งสำหรับผู้ที่ต่ำกว่าโสดาบันแล้วพระพุทธเจ้าประกันว่า เธอจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาและบรรลุธรรมในภพนั้น แม้จะขาดสติหลงลืม เมื่อตอนตายก็ตาม ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาแน่นอน นะ และในภพเทวดานั้นจะบรรลุธรรม นะ ดังนั้นเพื่อประกันความพลาด ระหว่างที่ประพฤติปฏิบัติไปด้วยก็ให้มีการสั่งสมสุตตะไปด้วย คือฟังคำตถาคตบ่อยๆฟังเนืองๆนะ หลักประกันอีกอย่างคือ ถ้าเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต พระศาสดายืนยันว่า นะเธอจะละสังโยชน์ห้าได้และใครละได้แล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ ดังนั้นเพื่อการช่วยเหลือญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารัก ใครที่เรารู้จักใกล้จะตายใกล้จะเสียชีวิต ให้เขาได้ยินได้ฟังคำของตถาคต นะ อย่าไปคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องเปิดฟังไปก่อน ไม่เสียหายอะไร นะ พระศาสดาเป็นสัพพัญญูรู้ฐานะและอาฐานะ ว่าผู้ใดควรบรรลุธรรมผู้ใดไม่ควรบรรลุธรรมฐานะใดควรแก่การบรรลุธรรม คือฐานะขณะที่กำลังจะสิ้นชีวิต นะถ้าเขาได้ยินได้ฟังคำตถาคต เป็นอริยบุคคลแน่นอน นะ เปิดไปก่อนรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเปิดไปก่อน แต่ขณะเดียวกัน เราก็ไม่สามารถประเมินได้ว่า ถ้าตัวเราเองกำลังจะตายขึ้นมาใครจะมาเปิดพุทธวจนะให้เราฟังบ้างหรือเปล่า นะ ดังนั้นเพื่อประกันความเสี่ยงก็คือพยายามระลึกถึงบทแห่งธรรมให้ได้เอง นะ การระลึกถึงบทแห่งธรรมของพระตถาคตได้เองก่อนสิ้นชีวิต ก็เป็นเหตุให้ละสังโยชน์ห้าได้เป็นอริยบุคคลได้เช่นเดียวกัน ทีนี้จะระลึกได้ได้อย่างไร นะ การที่เราจะระลึกอะไรได้ ก่อนจะตายเนี่ยนั่นคือเราต้องทำบ่อย นะ นั่นคือเราต้องเสพคบธรรมะพระตถาคตบ่อย นะ คำตถาคตนะเรียกตถาคตภาสิตา ไม่ใช่คำสาวกนะ คนที่ ไม่เคยศึกษาพุทธศาสนาแยกแยะให้ดีกรณีนี้พระองค์ประกันเฉพาะตถาคตภาสิตาไม่ใช่สาวกภาสิตา นะ เพราะสาวกภาสิตาคำที่สาวกพูดขึ้นเนี่ยพระองค์บอกว่าอย่าไปฟัง อย่าไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงอย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน หรือคำที่คนแต่งใหม่ พระองค์ไม่ได้ประกัน ประกันเฉพาะคำของตถาคต เพราะเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะ คำที่สัตว์เมื่อ ใคร่ครวญแล้วสามารถรู้ตามได้พวกตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปนะ ดังนั้นการที่จะ สร้างเหตุให้เราระลึกขึ้นได้เองนั้น มันก็ต้องย้อนกลับมาว่า เราจะต้องจำได้ นะ การที่จะจำได้ก็คือต้องฟังบ่อย นะ พระองค์บอกว่าการฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมาก ต่อการทรงจำการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรมการจะใคร่ครวญธรรมถ้าจำอะไรไม่ได้เลยจะเอาอะไรไปใคร่ครวญ ถ้าโยมจำสูตรคูณไม่ได้สัก แม่หนึ่งเนี่ย โยมจะเอาอะไรไปคิดอยู่ในหัว จะทอนเงินยังไง จะคิดคำนวณอะไรยังไงจำไม่ได้ สิ่งนี้ต้องอยู่ในการทรงจำก่อน นะ ดังนั้นการใคร่ครวญธรรมก็เช่นเดียวกัน นะ เกิดมาจากนะการจำได้การจำได้เกิดมาจากการฟัง นะ และถ้าฟังบ่อยๆฟังเนืองๆการจำก็จะเป็นการจำในลักษณะที่ขึ้นใจ <coughs> นึกในใจได้ นะ คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นะ การจะได้ฟัง จะเกิดมาจากอะไรพระองค์บอกเกิดมาจาก การคบกัลยาณมิตร มิตรที่ดีจะพาเรามาฟังธรรม นะ นี่พวกเราได้มามีโอกาสฟังธรรมวันนี้นะ ก็คงจะมีมิตรที่ดีชักชวนกันมาได้ฟังธรรมอาจจะมีทั้งผู้ใหม่บ้างเก่าบ้าง นะ และกัลยาณมิตรที่แท้จริงนั้น นะ นอกจากนัยยะของการเป็นเพื่อนที่ดี ชวนมาสร้างกุศลแล้ว กัลยาณมิตร ในความหมายของพระองค์ที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือ มรรคมีองค์แปดคือกัลยาณมิตรที่แท้จริง นะมรรคแปดเนื้อธรรมนี่แหละคือเพื่อนที่แท้จริงของเรา ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสนะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานานนะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อ ได้ฟังกถาวัตถุสิบอย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ